ก็โตมาแถวย่านหมักเซย ย่านนี้ไม่ได้ดังเรื่องวิวสวย แต่มันดังเรื่องแม่งบวกกันทุกวัน ก็โตกันมากับบอลบนถนน หัวแม่งก็ไม่เคยหวี แต่ทักษะฟุตบอลแม่งระดับเทพ ใช่แล้วเขาคือซีเนดิน Zidane เริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ Zidane วัย สิบเจ็ด ปีครับได้ลงสนามลีกเออกับชื่อทีมแคนเนส ไม่รู้ว่าชื่อแคนเนสไหมกูอ่านว่าแคนเนสเนี่ยอ่านไม่ออกเว้ยใครๆก็บอกว่าพี่แกหัวล้านไปหน่อยไหม แต่ Zidane ตอบแทนด้วยการเล่นโคตรนิ่ง skill หมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศา ขนาดกองหลังยังงงว่าอันนี้เรื่องจริงหรือว่าอันนี้เกม PlayStation ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ Zidane ได้ย้ายไปบอกโด ที่นี่คือจุดที่ต้องจำชื่อของซีเนดิน Zidane เล่นเป็นเพลย์เมเกอร์จ่ายบอลกับมีดโกน เสียบบอลอย่างกับเน็ตบ้านไฟเบอร์ แฟนบอลบอกโดเริ่มบอกว่าไอ้เฮียนี่ต้องกลายเป็นตำนานแน่ๆ ซึ่งแม่งก็พูดถูกโคตรๆเลยเย็ดแปด ปีหนึ่งเก้าหกครับก็ย้ายมายูเวนตุสครับโอ้ค่าตัวแม่งหนักเอาเรื่องครับยูเว่จัดมา มาสู่กันโชซิเลียครับซึ่งลีกตอนนั้นแม่งโคตรโหดชิบหาย กองหลังในกันโชทุกตัวตอนนั้นแม่งอย่างกับหมาบ้า แต่ Zidane แม่งก็เล่นนิ่งเหมือนพระพุทธรูปเลยครับพาบอลหลบคู่แข่งแบบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแรง แต่แม่งโคตรมีคลาส ปีหนึ่งเก้าแปดครับเข้าสู่บอลโลกที่ฝรั่งเศส นัดชิงชนะเลิศกับบราซิลแม่ง Zidane โหม่งสองตุงบราซิลแม่งตาค้างทั้งสนาม ฝรั่งเศสแม่งได้แชมป์โลกครั้งแรกแถม Zidane ก็ได้บัลลงดอร์จากเด็กสลัมครับเป็นพระเอกเป็นฮีโร่ของชาติในเวลาแค่ไม่กี่ปี และตั้งแต่นั้นคนก็รู้ว่าหัวล้านมันไม่ใช่คำด่าแต่คือคำว่านักบอลโคตรเทพก็สู่บอลยูโรปี สองพัน ฝรั่งเศสแม่งก็ยังคงโหดกว่าหมูสเต๊ะหน้าปากซอยบ้านกู Zidane พาฝรั่งเศสได้แชมป์ยุโรปอีกและแฟนบอลทั้งโลกแม่งก็ต้องบอกว่านี่แหละเพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดในจักรวาล ปี สองพันหนึ่ง ครับชุดขาวไม่ไหวแล้วต้องกระชากตัวมาให้ได้ลีมาดริดกระชากตัว Zidane ไปด้วยราคา เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรซึ่งเป็นสถิติโลกตอนนั้นแฟนบอลลีมาดริดถามทำไมหัวล้านทำไมมันแพงขนาดนั้นวะคำตอบคือมึงดูนัดชิงแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสอง ไว้ได้เลยนะพวกมึง ปี สองพันสอง ครับ Zidane พามาดริดครับเออเข้าชิงกับเลเวอร์คูเซ่นลูกคอสลอยมา Zidane ครับไม่คิดเยอะกดวอลเล่ซ้ายเต็มสูบบอลพุ่งเข้าตะข่ายจนพระเจ้าต้องกดไลค์แฟนเรอัลมาดริดแม่งแห่ทั้งสนามตะโกนไอหัวล้านเฮียนี่แม่งไม่ธรรมดาและนั่นแหละแชมป์ยุโรปสมัยที่เก้าของราชันชุดขาว ปี สองพันสาม ถึง สองพันห้า ครับคือยุคของกาลาติกอส Zidane คือหัวใจสำคัญของโปรเจกต์นี้ของชุดขาวแม่งมีทั้ง Zidane โรนัลโด ราอู ฟิโก้ แบ็คแฮมโอ้โหแม่งเทพเจ้าทั้งนั้นแต่ละคนเหมือนดาราดิเอเวนเจอร์ครับแต่ต้องมาเล่นบอลถึงฟอร์ม Zidane ครับจะขึ้นขึ้นลงลงครับแต่แม่งก็โชว์ความมีคลาสเหนือมนุษย์คือถ้าลูกบอลอยู่กับตีน Zidane ครับแม่งจะกลายเป็นศิลปะทันที ปี สองพันหก ครับฟุตบอลโลกที่เยอรมนี Zidane ตัดสินใจกลับมาช่วยทีมชาติอีกครั้ง ช่วยพาฝรั่งเศสครับเข้าชิงกับอิตาลี แล้วก็ยิงจุดโทษแบบปาเนก้าเข้าไป โอ้โหกวนตีนสุดๆ แต่แล้วตำนานก็เริ่มเกิดขึ้น มาเตราซี่ครับพูดที่อะไรไม่รู้ Zidane เลยโขกกระบาลใส่กลางสนาม และอาจารย์ก็แจกใบแดงทันที และนี่คือนัดสุดท้ายของการค้าแข้งของ Zidane เขาแขวนสตั๊ดด้วยภาพจำที่โลกไม่มีทางวันลืม เป็นเพลย์เมกเกอร์ที่จบอาชีพด้วยท่า headshot ร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนใช้สมองคิด Zidane มันใช้หัวคิด และบางทีเขาก็ใช้หัวโขก และนี่คือเรื่องราวของไอ้หัวล้านที่คนทั้งโลกยกให้เป็นพระเจ้า ซีเนดิน Zidane กดติดตามไว้ได้เลยครับ ไม่งั้นผมจะส่ง Zidane ไปโขกหัวคุณถึงบ้าน หรือถ้าพวกมึงอยากให้กูเล่านักเตะคนไหนที่พวกมึงชอบก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ